คนหนองคายครับผม พระอาจารย์คนจังหวัดใดครับ พระอาจารย์คนจังหวัดใดครับ กันทรลักษ์ศรีสะเกษบ่ครับ เป็นหยัง แมวอ๋อแมว เอ้ยเอากล้องกล้องกล้อง ครับ มาเจอวัด นี่ว่าพ้นวัดแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกัน เดี๋ยวเราจะเข้าไป เลาะ นั่นประตูโค้งหน้าวัด ตอนนี้ผมกำลังเข้ามา ในวัด สวยงาม มีพระพุทธรูป วัดไผ่ เจริญสุข มีท้าวเวสสุวรรณนำ โอ้โบสถ์งามเลย เพิ่งสร้างเสร็จ วัด เงียบดี มันเป็นเมรุ เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งโบสถ์โอ้โบสถ์งามนี่ จอนี้ล่ะ โอ้วัดกับโรงเรียน นี่เป็นโรงเรียน วัดโรงเรียนอยู่ใกล้กันเลย โอเค เอาพูด เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้พระ สักนิดนึง เมื่อกี้ไปวัดไอ้อะไรวะ วัดโพธิ์อากาศมา คนน่าสิหลายอยู่คันเสาร์อาทิตย์แต่ว่า มื้อนี้วันศุกร์ มื้อนี้วันศุกร์คนก็เลยแบบบ่ค่อยมีปานใด แต่ว่าบ่ได้ถ่ายมา มาเห็นวัดนี้แหละเลยมาถ่าย เราจะเข้าไปไหว้พระทำบุญจักหน่อย โอเค บูชาดอกไม้กัน โอเค บูชา สักการะท้าวเวสสุวรรณ ในโบสถ์เพิ่นน่าสิเพิ่นปิดไปแล้วเพิ่นบ่น่าสิให้เข้าไปแล้วล่ะ มาบูชาท้าวเวสสุวรรณกัน เห็นบ่ เดี๋ยวถ่ายผม เปลี่ยนมุมกล้อง เดี๋ยวๆโอ้ยย้อนแสงว่ะ อันนี้องค์สีฟ้า เอ้ยองค์สีน้ำเงินนี่ อันนี้สีเขียว โอเค ไหว้ไปแล้วขอพรไป เดี๋ยวเราย่างอ้อม รอบเบิ่ง โบสถ์จัก รอบหนึ่ง รอบเบิ่งไอ้รอบโบสถ์ วางดอกไม้ไว้แล้วเมื่อกี้ รู้สึกสบายใจดีเว้ย เพิ่นมาไล่ไล่ไทยบ่ เห็นไหม ราชการ <laughs> มาไหว้พระครับ ทำความสะอาดเหรอ
เออรื้อของ
หรือของ
ช่างมันติดต๊อกติดมันตามติดแล้ว
นะครับ
กระจายหมด
เสร็จยังครับนี่
ติดรถด้วยติดโทรศัพท์สาย
เสร็จแล้วเหรอ
นี่นะติดสายนี่ โทรศัพท์มันสั่น ถ่ายไปแชร์ให้หน่อยได้บุญได้กุศล
อะไรนะครับ
ถ่ายไปแชร์ให้หน่อยเขาคนมาเที่ยวเยอะ
ครับครับ <laughs> เมื่อกี้ไปวัดไอ้อะไรนะฟองอากาศนี่ ไปเล่นมา
ๆไปทำวัดฟองอากาศ
ไม่ได้ไอ้วัดฟองอากาศไม่ได้ถ่าย คนค่อนข้าง นั่นก็เลยไม่ถ่าย อ๋อแมว
อาจารย์ผมก็
เอ้ยเอากล้อง
ตามมาเลย
ครับ แมวอ้วนวัว หืม อะไร ไหน
โยมมันคนจังหวัดไหน
คนหนองคายครับผม พระอาจารย์คนจังหวัดไหนครับ
ฮะ
พระอาจารย์คนจังหวัดไหนครับ
กันทรลักษ์
กันทรลักษ์ศรีสะเกษป่ะครับ
ผมจะไปตั้งเลย
เป็นหยัง มาเฟีย ไปหูจักกันเนี่ย อ้วนอัวเลย ผมซอยกันครับ
เนาะ
เดี๋ยวผมกวาดซอยกันได้ ทำความสะอาดคลองนี่บ่ครับ
เออของกวาดไม่ได้หรอกต้องมากวาดต้องกวาดขี้นกนี่มากวาดเล็กๆนั่นกวาด
รอบๆโบสถ์นี่บ่ครับ
ฟังคนนั้นบ้องนะบ้องขี้นกอย่างกวาดต้มเป้ามาได้ตัดเลย
โอเคโอเคครับผม แล้วเดี๋ยว ทำความสะอาดซอยพระอาจารย์ ขี้นกพิราบ อืม เมื่อกี้ผมบวชอยู่วัดธรรมมงคลนี่คุณจะบอก สุขุมวิท101ครับ
โอ้
วัดหลวงพ่อวิริยัง
ติดแล้ว เขตสวนหลวงแหละจะติดต่อกัน
ครับ
วัดบางหน้าข้างนอกหน้าให้เราเลย
ครับครับแถวนั้นแหละครับ บ้านนอกบ้านในบาง บ้านนอกอยู่ใน บ้านในอยู่สี่แยกบางนาเนี่ย
แล้วอยู่หน้าห่าง
ครับ เดี๋ยวกล้องไป ทางนี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาประมาณ น่าสิ5 โมงแล้วมั้ง กว่าใจเพิ่น 5:15แล้ว ตอนนี้ก็สิ ได้เดินทางต่อ กวดซอยเพิ่นเพิ่งแล้ว ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อครับ เพิ่นว่าอยู่ ถ่ายให้ คนเห็นแหน่ว่าซั้น สิได้มีคนมาเที่ยว น่ามาอยู่ มาเบิ่ง เฮ็ดงานใส่เพิ่นแล้ว เดี๋ยวผมก็ สิขออำลาพี่น้องไป แล้วนะครับ มันใกล้สิค่ำแล้ว ผมยังบ่ทันได้เข้าฮอดเขตกรุงเทพอยู่ ยังอยู่บางน้ำเปรี้ยวอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจนำแหน่ <laughs> ผมก็สิต้อง ได้ขับรถต่อ นี่รถมาจอดไว้ข้างๆ โอเค มื้อนี้ทำบุญ ปฏิบัติบูชา เป็นการ ทำบุญอีกแบบหนึ่ง ปัดกวาดซอยเพิ่น ปัดกวาดซอย พระอาจารย์ บอก ถามไทยกันอยู่ พักหนึ่ง ยังไง เรามาน่ะ คนศรีสะเกษครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ